สวัสดีครับเบนซ์สี่พระยาครับพี่
สวัสดีค่ะ แจนสี่พยาค่ะ
สวัสดีครับผมงวงสี่พยาครับ
หึ
พร้อมยัง
ถ่ายแล้วเหรอ
เอาแล้ว
โอเค
คำถามแรกเลยเนาะ เคยวางแผนชีวิตไหมว่าอายุเท่าไหร่ควรมีอะไรเป็นอะไรทำยังไงทำอะไรอยู่
เคยสิ ไม่รู้ในสังคมไทยมันต้องเคยอยู่แหละหรือว่าด้วยความเป็นผู้หญิงมั้งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแต่งงานตอนอายุเท่านี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก่อนอายุเท่าเนี้ยเราควรจะมีเงินมีบ้านมีอะไรเงี้ยก่อนที่จะแต่งงานเพราะแต่งงานเสร็จอะไรต่อมีลูกมีลูกเสร็จเราก็ต้องดูแลลูกต่อแหละคราวนี้ชีวิตมันจะไม่ได้เป็นของเราแล้วมันก็จะเป็นของครอบครัวของเราเองที่เราเป็นคนสร้าง
แล้ว
เออหนูเคยเห็นโพสต์ที่แบบ ควรมีอะไรก่อน25อะไรเงี้ยไม่ใช่มันเป็นหนังสือเลยที่แบบควรมีอะไรก่อน25อะไรเงี้ย หนูไม่เคยคิดเลย ว่ามันจะต้องมีอะไรก่อนอายุเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวพอมันจะมีมันก็มีเองชีวิตคนเราจังหวะชีวิตขึ้นลงมันไม่เท่ากัน บางคนอาจจะไม่มีอีกทีตอน30หรือบางคนอาจจะแบบว่า มีตั้งแต่15 16รวยแบบทำธุรกิจตัวเองแล้วรวยเลยก็ได้หนูก็เลยไม่เคยคิดเลย
เคยคิดว่าอยากเกษียณตัวเองตอนอายุประมาณสัก40มีบ้านมีรถ ตอนนั้นยังไม่คิดจะมีครอบครัวเพราะคิดว่าทุกอย่างมีพร้อมอยู่แล้ว ก็น่าจะจบแค่ตรงนั้นเหมือนหาเงินไว้ใช้คนเดียวก็พอ
จริงๆก็อายุ ว่าต้องมีอะไรอ่ะผมว่าประมาณ35อะไรเงี้ยเอ้ย35ใช่ มีเงินเก็บสักก้อนมีบ้าน มีอะไรเงี้ยก็โอเคนะบ้านปลายชีวิตพี่ไว้อยู่
ก็คือมองถึง35เลย
ใช่ครับ
ตอนเด็กก็คือมองว่าเรียนให้จบก่อน
เพราะ ใช่เรียนให้จบก่อนอะไรก่อนแล้วก็ทำเงินทำงานเก็บตังค์อะไรเงี้ยพี่
แล้วเรื่องการแต่งงานชีวิตคู่
แต่งเงินแต่งงานเนาะโห
เคยวางไหมว่าต้องเป็นช่วงไหน
ตอนแรกวางไว้ว่าประมาณ20จะมีแฟน25จะแต่งงานตอนนี้28ยังไม่มีใครเลยว่ะพี่ ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็น ความคาดหวังอะพี่มันก็ผมก็ไม่ได้ตั้งว่ามันต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอยู่แล้วอะถ้าไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรพี่เพราะว่า มันไม่ได้สิ่งที่แบบกำหนดมาว่าเราต้องได้พี่เราคาดหวังไว้เฉยอะลมๆแรงๆว่าถ้ามันได้มันก็คือได้พี่ อะไรประมาณเนี้ย
ก็คือคาดหวังแต่ถ้าทำได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันปลอบใจตัวเอง
ใช่ ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาใช่ใช่ใช่
โอเค
ถ้าเป็นคนกำหนดนะหนูเฟลนะหนูก็เลยไม่กำหนดไง <laughs> เพราะถ้า
แสดงว่าเคยกำหนดแล้ว
ไม่ใช่มันต้องมีเคยคิดไว้แต่พอถึงช่วงอายุนู้นมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ได้อย่างตอนเด็กๆก็จะคิดว่าอยากเข้ามหาลัยนี้อยากเรียนคณะนี้พอไม่ได้ปุ๊บเฟลเศร้ารู้สึกว่าโหชีวิตเรามัน ผิดหวังกับชีวิตว่ะทำไมเราทำไม่ได้มันกระจอกอะไรเงี้ยแล้วคราวเนี้ย หลังจากนั้นหนูไม่คิดอะไรอีกเลยทำงานก็ทำแบบ ทำให้เราอยู่ไปถึงพรุ่งเนี้ย <laughs> แบบ เพราะถ้าเราไปคิดอีกแล้วมันผิดหวังอีกคราวเนี้ยเราจะไม่ใช่คนที่มีความสุขอีกเลยเราจะเป็นคนที่แบบนั่งเครียดว่าพรุ่งนี้ต้องทำให้ได้อย่างนี้พรุ่งนี้ต้องทำให้ได้อย่างงู้นมันถึงจะไปถึงตรงนู่นอะไรเงี้ย
คือพอมาทำงานจริงอ่ะ เรารู้สึกเลยว่าการกินเงินเดือนอ่ะมันไม่สามารถจะตอบโจทย์เราได้ เพราะท้ายสุดเราก็มีครอบครัวพอมีครอบครัวเรารู้สึกว่า budget ตรงเนี้ยมันพอไม่ได้หาเงินพอไม่ได้เราก็ต้องหาทางอื่นที่จะเสริมรายได้ของเราเข้ามา ตอนเนี้ยก็กลายเป็นว่าจาก40เกษียณก็กลายเป็น60เกษียณละ เพราะเราจะต้องหาบ้านหารถหาค่าเล่าเรียนอะไรต่างๆให้ลูกเราอีก
ถ้าครอบครัวเรากดดันเราจะรับมือยังไง
สำหรับหนูครอบครัวหนูไม่กดดันแต่ถ้าแบบคนที่ครอบครัวกดดันใช่ไหมเขาคงแบบ คิดไม่ออกเหมือนกัน <laughs> แบบครอบครัวหนูโชคดีมากที่ไม่ได้โดนกดดันว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ แต่มีแต่เราเนี่ยกดดันตัวเองไม่ใช่ครอบครัวกดดันเรามานั่งกดดันตัวเองว่าเราอยากจะทำให้ได้อย่างนี้แต่พอทำไม่ได้เราก็จะเสียใจเพราะฉะนั้นก็หนูก็เลยเลิกคาดหวังไปเลยสำหรับคนที่เขาครอบครัวกดดันใช่ไหม ทำอะไรได้เหรอ โอ้โหหนูคิดไม่ออกเลยคงต้องถ้าเป็นหนูคงไป หาจิตแพทย์อะ <laughs> แบบมันต้องเครียดมากๆเนี่ยเลย เครียดแบบไม่รู้จะไปพึ่งใครเพราะจะไปคุยกับครอบครัวครอบครัวก็มากดดันเราจะคุยกับเพื่อนบางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจหรือต่อให้เข้าใจแล้วเขาก็มาช่วยเราไม่ได้ ได้แค่แบบเหมือนปลอบใจอย่างเงี้ย คงต้อง สำหรับหนูวิธีรับมือที่ดีที่สุดคือต้องคุยกับครอบครัวแล้วแหละ
ครอบครัวไม่ได้กดดันอะไรเลยครอบครัวรู้สึกว่าอยากให้ทำงานไปเหมือนแบบไม่ซีเรียสอะไรเลยด้วยซ้ำเพียงแต่ตัวเราเองเป็นคนที่ อยู่ในวัยเก่าที่รู้สึกว่าพ่อแม่ทำให้เราเยอะ เราก็ต้องยิ่งทำให้ลูกเราเยอะขึ้นไปอีกหรืออาจจะต้องทำให้ได้มากเท่าๆกับที่พ่อแม่เราทำให้เรา มันเป็นการบีบตัวเองมากกว่า
โอเค แล้ว
เปรียบเทียบด้วยเหรอ แต่ที่ผมมันไม่เคยเจอ feel นี้ผมก็เลยจะตอบไม่ถูกเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็กลุ่มเพื่อนๆมันไม่มีอะไร feel อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าให้ตอบเหรอ ก็คงต้องหนีอะหนีไปเลยออกจากกลุ่มไปเลยอะมันทำอะไรไม่ได้พี่ถ้าโดนเปรียบเทียบขนาดเนี้ยมันอยู่ไม่ได้หรอกพี่
จัดการตัวเองไปเลยว่างั้น
ใช่ใช่ใช่
สำหรับตัวเราอ่ะเราจะมองว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราไปกินไปเจอไปเที่ยวกับคนกลุ่มนั้นแล้วเราไม่ได้เบียดเงินเขา เราจ่ายเท่ากันต่อให้เรามีน้อยกว่าเขามาเบียดเราเราก็เฉยๆเพราะเรารู้สึกว่า ตัวเราเองไม่ได้ไปเบียดเบียนเขาอะ แต่ถ้าเขาจะรู้สึกว่าเออเราจนเขาเหยียดเราเขาจะไม่คบเราก็ได้แต่ทุกวันนี้เขาคบเราเพราะเราไม่เคยเบียดเบียนเขาไง
เป็นหนูใช่ไหม ถ้าเพื่อนที่ประสบความสำเร็จยังคุยกันอยู่แล้วมันมาเปรียบเทียบกับเราอะหนูจะบอกว่ามึงก็ดึงกูขึ้นไปสิ <laughs> มึงประสบความสำเร็จใช่ไหมมึงเอากูไปทำงานด้วยอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าสมมติว่าแบบเป็นคน ตอนนี้หนูตัดปัญหาอะไรรู้ปะเวลาเห็นชีวิตเพื่อนเฮ้ยคนนี้ดีมากได้ไปเที่ยวต่างประเทศนี่เฮ้ยชีวิตรวยมากไม่เห็นต้องทำงานเลยบ้านรวยอะไรเงี้ยหรือแบบคนนี้แบบเริ่มทำงานของตัวเองเริ่มประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยหนูตัดปัญหาโดยการหนูไม่เล่นโซเชียลเลยเรา happy กับเขานะในใจเราอะรู้สึกเฮ้ยเพื่อนประสบความสำเร็จว่ะแต่อีกใจนึงรู้สึกแบบเราท้ออะ หนูก็เลยเลิกเล่นโซเชียลอะไรเงี้ย
คือคิดว่าอันเนี้ยทุกๆคนอ่ะ จะมองแต่ในมุมของที่มีความสุขมากกว่า แม่งไม่มีใครหรอกว่าแบบวันนี้กูขาดทุน100 ล้านแล้วมาลงโพสต์ลงโซเชียล แต่จริงๆแล้วคนที่ไม่โพสต์ลงโซเชียลว่ามีชีวิตดีๆอ่ะ แม่งอาจจะเหมือนมีเงินเก็บอยู่20-30 ล้านอยู่ก็ได้แต่ไอคนที่โพสต์ลงโซเชียลว่ามีเงินมีกระเป๋า อาจจะเป็นหนี้อยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นไม่เคยไปแคร์อะไรพวกนี้เลย แคร์แค่ว่าวันนี้กูจะมีกินไหมกูจะใช้ได้ถึงเดือนไหนกูมีหนี้หรือเปล่าถ้ากูไม่มีหนี้จบสบายกู feel chill ๆเลย
โอ
ก็ รู้สึกยังไงรู้สึกก็มันก็ ต้องร่วมยินดีกับเขาพี่ ก็เขาทำได้เราก็ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจเราว่าสักวันเราจะได้แบบมีแบบเขาอะไรเงี้ยพี่
ไม่เป็นเรื่องที่ผิดเนาะ
ไม่ได้เรื่องที่ผิดไม่ได้เรื่องที่ผิดครับเพราะเขามีมันก็ยินดีด้วยกับเขาอะ
โอ้โห แต่ถ้าเป็นเราใช่ไหมเราประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งเราก็อยากอวด มันเป็นธรรมดาของคนแหละทุกคนอยากจะแชร์ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้ชีวิตเรามันดีแล้วนะเราประสบความสำเร็จแล้วนะมันเป็นจุดที่เราภูมิใจเราอยากแชร์ แต่ถ้าไม่อยากรู้ก็แค่ไม่ต้องดู <laughs> แค่นั้นเลยรู้สึกคนที่แชร์เขาไม่ผิด ต่อให้เขาจะอวดว่าเฮ้ยเคยเห็นไหมคนที่อวดแบบใช่วันนี้มากินโจ๊กแล้วข้างๆมีแบบ มีกุญแจรถปอร์เช่อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยวันนี้มากินโจ๊กแต่ถ่ายกับกุญแจรถปอร์เช่คือเขาอวดใช่แต่เขาไม่ได้ผิดอะไรเขารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันประสบความสำเร็จมีรถที่ดีมีงานที่ดีมีบ้านที่ดีอย่างเงี้ย เป็นเรื่องของเขาที่เขาอยากจะอวด ถ้าเป็นเราลองคิดกลับกันสิเราได้อย่างนั้นเราก็อยากอวดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัดปัญหาที่ตัวเองเลยอย่าไปดู ยกเว้นว่ามีคนเอาเราไปเปรียบเทียบอย่างเงี้ยถ้าเริ่มเอาเราไปเปรียบเทียบเอาเราเดือดร้อนแหละ เราอาจจะต้องแบบว่าสตรองนิดนึง แต่ส่วนใหญ่อะที่หนูเห็นเขาจะไม่ได้มีคนเอาเราไปเปรียบเทียบหรอกส่วนใหญ่คือเราจะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับช่อง4พระยาครับ